เราทุกคนเกิดมาและใช้ชีวิตอยู่ในกันกลมเมียเราอยู่ในม่านแครงกิบปกปิดความจริงเราต่อสู้ตินรนเจ็บปวดไม่ว่าแพ้หรือชน,นะเราไม่เคยพบตัวเองเราไม่เคยสงบสุขออกจากเกมเมายนั้นเพียงกับเขามาสู่ภายในรู้จักตัวตนที่แท้จริงฉันคือพระเจ้าผู้สร้างเกมกลมเมีนั้นและออกจากเกมนันด้วยตัวเอง จะคองม,มากลัวคลาหานที่จะมองเข้ามาข้างในตนนี้คือการร้องเล่นเก่งที่แท้จริงเราเล่นอยู่ในเก่งที่พระเจ้าให้เรามาค้นหาตัวเองปัญหาคือญแจเปิดประตูสู่มิติของจักรวาลความท,ท้าทายคือคำเชิญของจักรวาลที่เรียกเราให้ตื่นขึ้นและฟื้นคืนอำนาจจักรวาลรอเราให้ปรับตัวในนามของวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ออกจากเกมมายาลึเทอเพียงกดเข้ามาสู่ภายในรู้จักตัวตนที่แท้จริงฉันคือพระเจ้าผู้สร้างเกมกลมายานั้นและออกจากเกมนั้นด้วยตัวเอง รับมือในเกมคือการยอมรับและมีพักตานเหงาอารมณรลบและความกลัวเราเดินผ่านเกมโดยตัวเองมีประสบการณ์สะกคนตัวเองให้ลึกเข้าไปตะลุกผ่านด่านเกมโดยการปอกเปลือกตัวเองไปทีละชั้นเมื่อเราตื่นขึ้นเราจะเข้าใจว่า ความคิดเราเองที่สร้างโฮโลกรมจงรักตัวเองโดยการอยู่ในความสมดุลโดยการใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันขึ้นนะออกจากเกมมายานั้นเถอดเพียงกดเข้ามาสู่ภายในรู้จักตัวตนที่แท้จริงฉันคือพระเจ้าผู้สร้างเกมมายานั้น และออกจากเกมน,นั้นด้วยตัวเองขอบคุณเกมแห่งการรู้จักตัวเองของพระเจ้าขอบคุณความรักของพระองค์ที่อยู่กับฉันเสมอขอบคุณตัวฉันเองที่กล้าหาญฉันเป็นความรักมันเป็นนิมีรัน